ครับ เพื่อนๆชอบถามว่าตัดแต่งกิ่งได้ตอนไหนนะครับ ทางเราก็ ตอบเลยว่า เวลาตัดแต่งกิ่งคือ ลักษณะกิ่งย้อยลงพื้น หรือว่ากิ่งหนีบกิ่งซ้อน กิ่งตั้งนะครับ เราจะตัดแต่ลักษณะนี้กิ่งย้อยนะครับถึงพื้นนะครับ เราก็จะตัดออกเพราะว่าบังน้ำสปริงเกอร์เรานะครับ สปริงเกอร์น้ำก็จะสาดไม่ได้ทั่วนะครับ เราก็จะตัดออกนะครับ กิ่งหนึ่งนะครับ มาดูครับ เนี่ย กิ่งนี้มันบังน้ำสปริงเกอร์มันต่ำเกินนะครับ เราก็จะตัดออกนะครับ ตัดออกงี้เลยนะครับ เพราะว่ามันบังกิ่งสปริงเกอร์น้ำสปริงเกอร์เรานะครับ เนี่ยกิ่งที่สอง เห็นไหมครับ มันบังไงรัศมีน้ำของเรานะครับ เราตัดออกเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นอื่นต่อเด้อ นี่นะครับ ถ้ามันต่ำเกิน เราก็ออกเลยก็ได้ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาเลี้ยง ให้เขาไปเลี้ยงกิ่งอื่น ให้กิ่งอื่นเขาโตนะครับ กิ่งที่สามนะครับ เราตัดออกเลยครับ อ้าวต้นนี้สรุปแล้วเราตัดสามกิ่งนะครับ เราก็ไม่เอาไปไหนนะครับ แล้วก็คุมโคนไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับ ครับ เห็นไหมครับ มันบังรัศมีของวงของน้ำนะครับ พอเราตัดออกน้ำก็สวิงได้ทั่วพงพุ่มนะครับ เห็นไหมครับ เราต้องตัดออกนะเพื่อนๆกิ่งที่ตกข้างล่างหรือต่ำเกินไปนะครับ โอเคครับ ต้นนี้นะครับ ก็มีสองกิ่งที่เราจะตัดออกครับ เพราะว่ามันต่ำเกินนะครับ อนาคตยังไงก็ได้ตัด แต่เราค่อยๆตัดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะตัดให้มันได้เลย ให้เหนือจากระดับพื้นถ้าต้นโตแล้วให้เหนือจากระดับพื้นสักเมตรหนึ่งนะครับ แต่ต้นนี้เราค่อยๆตัดออก เห็นอยู่ที่จะตัดสองกิ่งนะครับ มาดูครับ กิ่งนี้คือ ปล่อยไว้ก็เขาจะเป็นกิ่งตั้งขึ้นมาสูงมากนะครับ กิ่งเนี้ยเนี่ยดูครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยดูครับเนี่ยกิ่งนี้มันจะตั้งขึ้นสูงมากนะครับ มันจะแข่งกับยอดได้เลยนะครับต้นเนี้ย เนี่ยกิ่งนี้เราก็จะตัดออกนะครับ มาดูครับ กิ่งนี้เราจะตัดเลยเด้อ ตัดออกห่างจากต้นนิดนึงนะครับ ไม่ต้องชิดต้นนะครับ อ้าว กิ่งที่สองนะครับ กิ่งที่สองตัวนี้ก็ฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับ กิ่งที่สองมันต่ำเกินนะครับ เราก็จะตัดออกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับไม่ต้องเสียดายนะเพื่อนๆ เราตัดออกเลยกิ่งมันก็เราก็เอาไว้ใต้ทรงพุ่มนี่แหละครับ ไม่ต้องเอาไปไหน จะได้เป็นปุ๋ยต่อไปนะครับเพราะกิ่งเขานี่สะอาดมากนะครับ ไม่มีเชื้อโรคนะครับ เราไว้อย่างนี้เลยนะครับ เราค่อยๆตัดนะครับ เดี๋ยวดูอีกก่อนว่าจะตัดอีกไหมครับ ถ้าตัดออกมากต้นน้องเขาจะโทรมได้นะครับ เอาต้นนี้เอาขนาดนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะตัดข้างล่างค่อยๆตัดนะครับ ไม่ต้องตัดเยอะนะครับ เพราะว่าต้นทุเรียนเล็กเนี่ย เราจะตัดเยอะไม่ได้มันจะโทรมนะครับ เราจะตัดกิ่งล่างออกเหมือนกันนะครับ มีประมาณหนึ่งสองสามกิ่ง สามกิ่งสี่กิ่งนะครับ เราจะตัดออกเลยนะครับ เนี่ย กิ่งนี้เราก็ตัดออกเลย ตัดออกนะครับ กิ่งนี้ตั้งเราออกเลยนะครับ เนี่ย ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ออกไหม ให้มันโล่งนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันจะทึบนะครับ แล้วก็บังไอ้รัศมีของสปริงเกอร์มินิของเราด้วย เพราะว่าเสาของเขาเตี้ยนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องให้เขาเลี้ยงข้างล่างนะครับ เขาจะได้ไปเลี้ยงกิ่งข้างบนนะครับ จะได้โต นี่นะครับ การตัดแต่งกิ่งอย่าตัดมากนะครับ ถ้าตัดมากน้องก็จะช็อกได้นะครับ เราค่อยๆตัดทีละกิ่งสองกิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูสภาพของน้องนะครับ ไม่ใช่เอาหลวนโกนนะครับ จะทำให้น้องช็อก หยุดการเจริญเติบโตได้นะครับ สุดยอดครับ